วันนี้เรานัดเคลียร์เรื่องที่มันบาดหมางให้มันจบไป ถ้ามันตุกติกก็แค่ยิงมันเลย
สงครามระหว่างกันนี้มันควรจบสักทีนะ
ถ้าเคลียร์ไม่ลงคงต้องลุย เรื่องนี้คงไม่จบง่ายๆแน่นอน
เฮ้ยว่าไง
ไอ้พวกกระจอก
ว่าไงไว้พวกโง่
กูมาสิกันแก๊งเว้ย เอ้ย กูมาสิกันแก๊ง
เรามาทำให้เรื่องมันจบดีกว่า
มันจะจบได้ยังไงกัน
เรื่องแค่นี้เองแค่เรื่องการตีกะหรี่ข้ามถิ่นมันอะไรนักหนาวะ หรือว่าแกอยากได้ลูกปืน
ไอ้ปื๊ดแกสุดเกินไปแล้วนะเฮ้ย วันๆเอาแต่ยิงกันไม่ได้นะพวกมึงเนี่ย
ให้หมดนี่ก็เอากูไม่ลงหรอกครับเอาจริงๆ
มึงกล้าพูดอย่างนี้ได้ไง
เอาไอ้ปื๊ดอย่างนี้ก็สวยดีวะ
เอาอีกแล้ววันเนี้ย โอ้โห แม่งตีกันทุกงานไอ้ปืนแม่งก็เป็นคนเปิดตลอด เรื่องเพราะอย่างนี้เรื่องถึงไม่จบอ่ะ เสียเวลากูจริงๆเลยกูไม่น่ามาเลย เฮ้ย
แกจะจบไหมไอ้คอดำ
แกกล้าว่าฉันคอดำเหรอไอ้ปื๊ด มันต้องใส่กันแล้วเฮ้ยผู้ใครจะอยู่ใครจะรอดไอ้ดำ
จัดมา
เฮ้ยฉันทนดูไม่ได้แล้วว่ะ อย่างนี้ต้องไปจัดกับมันด้วยแล้ว
เดี๋ยวไอ้โง่
มาสิ
อยู่หน้านี่คือเจ้าหน้าที่ตำรวจ ห้ามทะเลาะกันห้ามตีกัน ถ้าใครกล้าออกหมัดแล้วก็ฉันจะยิง
ไอ้เกี่ยวเหี้ยกับตำรวจ
อ้าว มันเกี่ยวอะไรกับตำรวจครับไอ้สะทุนหมา
อยากโดนนะวะเฮ้ย
มันเกี่ยวอะไรกับมึง ฮะ
มาดิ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 
ทำเล็ก ต่อยกูแม่งยิงกู
ก็มาดิก็มา หยุดนะไอ้พวกบ้า
หยุดเดี๋ยวนี้นะ
หยุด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 ไอ้พวกบ้าคุณมีสิทธิ์ที่จะไม่พูดคำพูดของคุณจะถูกนำไปใช้ในชั้นศาล
เฮ้ยเอาไงดีวะ
เราคงต้องร่วมมือกันแล้วว่ะ
เอาอย่างนั้นก็ได้แต่ได้ฝ่าไปเลย
เฮ้ยอย่าหนีดิอย่าหนีดิ โธ่